ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคน และรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอล ที่ใครหลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้ขอเสนอ กำลังใจให้หนูน้อย Bradley หนูน้อย Bradley คนนี้นะครับเป็นแฟนบอลของทีมซันเดอร์แลนด์และทางพ่อแม่ของเขาก็ได้จัดแคมเปญหาเงินสนับสนุนการรักษาลูกชายของพวกเขา เพื่อหาเงินมากกว่า 700,000 ปอนด์เพื่อใช้ในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกา และทำการรักษาเจ้าหนูน้อยรายนี้ ตามคำแนะนำของแพทย์ และในตอนนั้นทีมฟุตบอลแมวดำที่เจ้าหนูน้อยชื่นชอบ ก็ได้ให้การช่วยเหลือด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนมาโดยตลอด ทั้งจากตัวนักเตะเองและแฟนบอล รวมไปถึงเว็บไซต์สโมสรที่ช่วยระดมทุนช่วยเหลือ แต่อาการที่หนักขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินบริจาคมียอดค่าใช้จ่ายสูงขึ้นตามไปอีกเช่นกัน ในการแข่งขันนัดหนึ่ง ที่เจ้าหนูน้อย Bradley ลงไปเป็นมัสคอตให้กับทีมซันเดอร์แลนด์ในเกมที่ซันเดอร์แลนด์พบกับเอเวอร์ตันทีมเอเวอร์ตันได้บริจาคเงินกว่า 200,000 ปอนด์ให้กับครอบครัวของเจ้าหนู Bradley เพื่อสมทบทุนการรักษาอีกทางหนึ่ง จนทำให้ครอบครัวโลเวอรี่มีความหวังในการรักษามากขึ้น แต่อาการที่ไม่ดีขึ้นนั้นก็ทำให้ครอบครัวโลเวอรี่ต้องพบกับข่าวร้ายว่าลูกชายของพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น จากข่าวนี้เองของเจ้าหนู Bradley เมื่อแฟนบอลและสโมสรแมวดำได้รับรู้ข่าวนี้อีกครั้ง พวกเขาจึงส่งกำลังใจขนาดใหญ่ให้กับเจ้าหนู Bradley ในนัดที่ซันเดอร์แลนด์พบกับเชลซี และเดวิดมอยผู้จัดการทีมแมวดำได้เชิญให้เจ้าหนู Bradley และครอบครัวมาอยู่ในอุโมงค์นักเตะก่อนเริ่มเกม และในช่วงก่อนเตะนั้นก็ได้ให้เจ้าหนู Bradley ยิงจุดโทษใส่ทีมเชลซีในการประเดิมสนามอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ผู้คนในสนามยังส่งเสียงเชียร์เขา และไฟข้างสนามก็ขึ้นรูปเสื้อทีมซันเดอร์แลนด์ที่มีชื่อของหนูน้อยอยู่กลางแผ่นหลัง และมีหมายเลข 5 ที่หมายถึงอายุของเขา จนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับเจ้าหนูน้อย Bradley เลยทีเดียว จากเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดของเจ้าหนู ทีมเอเวอร์ตันก็เคยบริจาคเงินให้ครอบครัวโลเวอรี่ ยังได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการรณรงค์ส่งมอบการ์ดคริสต์มาสเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่หนูน้อยรายนี้ จนมีผู้คนขอเข้าร่วมโครงการในการเขียนจดหมายมาให้เจ้าหนูน้อย Bradley กว่า 28,000 ฉบับ เรียกได้ว่าหนู Bradley ได้รับกำลังใจจากแฟนบอลที่ทราบข่าวมาจากทั่วสารทิศเลยก็ว่าได้ และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยังคงยืนยันว่า ฟุตบอลนั้นสวยงาม และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหนู Bradley จะหายป่วยจากโรคมะเร็งนี้ได้ แม้จะต้องพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ตามที ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Reference Number 4 ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดัง หรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกัน ยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ และหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอล อย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม